โอ้วันนี้ทำกี่เมนู
ทำ3เมนูเลย
มีอะไรบ้าง
ลวกจิ้ม
อ่า
ต้มยำน้ำใสใบกะเพรา
อ่า
ผัดชาปลาทอด
โอ้ยครบเลยนะ
เอาแบบว่าเมนูพื้นฐานของปลากดหลวงหรือมีเทคนิคพิเศษให้เวลาลวกปลานะ สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาหูวันนี้ครับข้างนะครับครับข้างนะครับมอไซค์เหมือนมาปาร์ตี้นะครับฟังเสียงกันไหมเพื่อนเพื่อน
แปลกๆนะกลางวันภาพแปลก
เพื่อนเพื่อนเผื่อเพื่อนเพื่อนเผื่อไม่ได้ฟังนานอะไรนะ
ๆแปลกๆวันนี้กลางวัน
ผมนิวเป้แล้วหรือทำงานกลางวันโอ้แล้วโหไอ้ทีนี้มาหนักเลย
อ๋อ
<laughs> เหมือนต้อนรับกูอะแล้วก็พอทำงานกลางวันแล้วเป็นไงการกินต้องเปลี่ยนไหมใช่ไหม
ก็ดื่มตั้งแต่ตอนนี้เลย
ว้าไอ้ดื่มแน่แต่ว่าเฮ้ยเราเริ่มมาเปลี่ยนแปลงกินปลาดีกว่าไหม
อ่า
กินหมูกินไก่กินเนื้อกันเยอะแล้ววันนี้สุขภาพหน่อยแต่ว่าผมมันเติบโตที่แบบต่างจังหวัดนะหมายถึงว่าบ้านโป่งราชบุรีเราต้องกินปลาแม่น้ำดีกว่าใช่ไหม
สุขภาพ อืม
วันนี้ไปได้ตัวนี้มาเขาเรียกว่าปลากดหลวงตราฟิตคลับไปเห็นใน MAKRO เฮ้ยมันคล้ายๆปลากดคังปะคุณว่า
น่าจะคล้ายๆกันนะตระกูลเดียวกัน
แต่ว่าอาจจะตัวเล็กหน่อย
อืม
เพราะว่าผมดูแล้วดูจากสายตาเลยนะหนังไม่หนาเท่าหนึ่งเลยแสดงว่าตัวเล็กลงนิดนึงแต่กลิ่นเนี่ยโอเคผมลองชิมแล้วแต่ว่าเป็นวัตถุดิบอีกวัตถุดิบหนึ่งนะที่น่าเอาไปเพิ่มอยู่ในเมนูร้านอาหารนะเพราะว่าปลาแม่น้ำจริงๆก็หาทานยากเหมือนกันต้องไปตามกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็ในกรุงเทพก็ต้องตามร้านอาหารป่าเท่านั้นใช่ไหมผมได้มาเนี่ยมี2ไซส์ด้วยนะเป็นไซส์ที่เป็นแบบว่าลวกจิ้มได้เลยง่ายๆกับเป็นไซส์สไลด์เผื่อไปทำทอดเผื่อไปผัดอย่างอื่นแต่วันนี้เราเอาแบบเร็วๆก่อนเลยไหม
อืม ใช่ โอ้วันนี้ทำกี่เมนู
ทำ3เมนูเลย
มีอะไรบ้าง
ลวกจิ้ม
อ่า
ต้มยำน้ำใสใบกะเพรา
อ่า
ผัดชาปลาทอด
โอ้ยครบเลยนะ
เอาแบบว่าเมนูพื้นฐานของปลากดหลวงหรือจริงๆอ่ะมันเป็นสปีชีส์เดียวกันนะปลากดหลวงปลากดคังอะไรพวกเนี้ย
คือปลาแม่น้ำมีหนังหน่อยอืม
ปลาแม่น้ำอ่ะปลาหนังอ่ะเอาเลยป่ะ
อ่าไป
ผมมีเทคนิคพิเศษให้เวลาลวกปลานะอันนี้เอามาจากเชฟโน้ต
อ่า
เดี๋ยวพาไปดูกันไปเทคนิคการลวกปลานะจริงๆเนี่ย ลวกเสร็จเนี่ยคุณกินเลยปลาจะจืดเพราะคุณลวกกับน้ำเปล่าถูกไหม
อ่า
ง่ายๆเลยนะคุณต้องลวกเสร็จเนี่ยเอามาแช่น้ำซุปถ้าน้ำซุปร้านคุณอร่อยเนี่ยจบเลยปลาเนี่ยจะซึมน้ำซุปเข้าไปเฮ้ยมอไซค์วันนี้แม่งมาทีมกันเว้ยแล้วเทคนิคกว่านั้นจริงๆไอ้เรื่องแช่ซุปรู้มานานแล้วพอไปบ้านปูไข่ดองเย็ดเป็ดไม่ใช่แค่แช่ธรรมดาเขาบอกเพิ่มไปสักช้อนหนึ่ง
อืม ได้เหรอ
เพิ่มในน้ำซุปเลยทีนี้เวลาเอาปลาไปแช่เนี่ยโอ้โห
อ๋อ
นัวสะบัดไม่ต้องไม่เยอะช้อนชาใส่ลงไป แล้วก็คนน้ำซุปคนให้ละลายแล้วพอเราลวกปลาสะดุ้งปุ๊บเรามาแช่ก่อนเสิร์ฟแล้วค่อยโรยกระเทียมเจียวโคตรอร่อยผมบอกให้โคตรอร่อยวางบนขึ้นช่ายนะใช่ไหม
อืม
กินกับซีฟู้ดเดี๋ยวหัวชิมน้ำซุปหน่อย แค่น้ำซุปอย่างเดียวก็นัวแล้วถ้ามันไปอยู่ในตัวปลานี่อร่อยแน่นอนไปลวกเลยลวกปลานี่นะไม่ต้องทำอะไรเยอะใส่เกลือหน่อยนึงครับ โอเคลวกได้เลยกับกลิ่นสักนิดนึงนะเพราะเรื่องจากปลาแม่น้ำนะแต่ปลาทะเลก็ควรอะ ขาดตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไป เอาเลยนะ
อ่าใส่มา
แต่จริงๆลวกปลาก็ง่ายมากนะครับเนื่องจากมันบางมากเราจะลวกแป๊บเดียวพอ ลวกเข้าไปเยอะหน่อย โอเค ปลาลวกจิ้มนี่พูดเป็นเล่นนะ เมนูยอดฮิตเหมือนกันนะ ขายกันทุกร้าน แล้วก็ขายดีด้วยผู้ใหญ่ชอบนะกินง่ายๆคลีนๆ แต่ปลานี้ดูเนื้อเด้งนะดูดิ เด้งไหมคุณว่า
น่ากินนะ
น่ากินใช้ได้ โอเคมา พอได้แล้วไม่ต้องลวกให้มันนานมากเพราะปลามันน่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลามันไม่ได้หนามากนะ คุณเอาสมุนไพรขึ้นมาเลย นะเวลาไปแช่จะได้มีสมุนไพรอยู่ โอเค มาครับเสร็จแล้วเราก็มาแช่ในน้ำซุปนะน้ำซุปนี่อุ่นๆนะ มันจะได้สุกเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งด้วย ผมบอกเลยการันตีว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนเอาไปใช้ตามได้ เทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับบอกเลยว่า เทคนิคนี้ไม่ธรรมดานี่นะน้ำซุปนะ สัก2ช้อนนะดูนะน้ำซุป2ช้อน ซอสผัดอเนกประสงค์ นิดเดียวพอ
ตาอะไร
COOKKIMAO ไม่อยาก tie-in เลยลูกค้านะอ่ะ นี่นะคุณดูนะผมเอาน้ำซุปผสมกับซอสผัดอเนกประสงค์นะ แล้วคุณชิมนะห้ามเค็มนะผมบอกก่อน เอาให้นัวพอ คุณเข้าใจคำว่านัวฮะ
อืม
ห้ามเค็มเด็ดขาด แล้วใส่น้ำมันกระเทียมเจียว ลงไปที่ปลานิดนึง นะ แล้วน้ำซุปที่เราคนเมื่อกี้กับซอส ราดลงไปนิดหน่อย
แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะ
ผมบอกเลยว่าคุณจะลืมปลาลวกทั้งชีวิตคุณไปเลย อันนี้ของแท้ ลุยครับเสิร์ฟได้จบ เป็นไงแค่เมนูแรกเทคนิคเยอะไหม
น่ากิน
เพิ่มเมนูที่ร้านได้เลยแล้วบอกเลยว่าใช้ได้กับทุกปลานะครับหมายถึงว่าไม่ใช่ปลานี้ก็ใช้ได้เข้าใจฮะเมนูที่2แน่นอนต้มยำน้ำใส ใบกะเพราจริงๆเคยสอนแล้วนะเพราะงั้นจะทำเร็วๆนะโอเคไหม
อ่าไป
อ่ะมีอะไรมั่งเอาทวนกันเบาๆข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะใบกะเพราต้องมีผักชีลาวต้องมีนะพริกผมใช้พริก2อย่างพริกแห้งกับพริกขี้หนูสวนเห็ดฟางลุย มาครับน้ำ2เสียเหมือนเดิมหรือ2เสียครึ่งก็ได้นะตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยเทคนิคเดียวก็คือห้ามต้มเกิน10 นาทีไม่งั้นไม่อร่อยนะ ก็คือพวกนี้มันอโรมามันจะหายหมดนะเห็ดใส่เข้าไป เริ่มต้นนี่ยังไม่ต้มนะใส่ไปก่อนชูรสช้อนนึงโอเคไหมช้อนเดียวพอไหม อุ้ย
ใส่เลยโอ้
อีกนิดนึงอ่ะอุ้ย น้ำปลาสองจริงง่ายมากถ้าเกิดคุณเคยดูช่องผมนะ น้ำปลาสองพอก่อนไปต้มก่อนไป มาครับแต่เราจะท้าทายอำนาจดีไหมดูว่า
จะใส่ไปเลยใช่ไหม
ปลากดหลวงเนี่ยถ้าเราไม่ลวกเนี่ยจะคาวไหม
อ่าลอง
พิสูจน์พร้อมกันนะ
อ่า
มาครับลงเลย ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะโอเค ลองดูเดี๋ยวเพิ่งคนมันนะถ้างั้นนะให้มันเดือดอีกทีหนึ่งแล้วถามผมนะมะนาวอีกสัก2ช้อนบีบมะนาวจริงสักลูกหนึ่งจบเลยได้กลิ่นใส่ใบกะเพราหน่อยง่ายไหม
เร็วๆนะวันนี้สามเมนู
อ้าวเมนูเคยสอนไปแล้วมันก็เลยง่ายนิดนึงผักชีไปเรื่อยอย่าลืมนะครับใส่เข้าไป ปึ้งเขาให้ เพราะว่าจริงๆอะต้มยำเนี่ยมันมีเครื่องที่ทำให้ปลาเนี่ยไม่คาวอยู่แล้ว คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดยังไม่รวมใบกะเพราอีกมะนาวใส่ทีหลังนะจ๊ะ ใบกะเพราให้ดีเนี่ย เทคนิคของอิตาเลียนเอาสักหน่อยต้องฉีกมันครับ ให้เอาอโรมามันออกมา เอ๊ะ มะนาวเราจะใส่2ก่อนนะเพราะเราจะตบมะนาวสดลงไปเพื่อให้กลิ่นมันกลับมาเอานะครับนี่นะเดือดๆนี้นะผมปิดไฟนะปึ๊กแล้วใส่หมับให้เรียบร้อย ดูดิโคตรน่ากินนะคุณเอ้ยผมขอใจนี้หน่อยนะ ชิมนิดนึง แต่จริงๆต้องตบมะนาวแท้สักนิดนึงด้วย สุดยอด โคตรอร่อยเลยว่ะแต่ว่าต้องมะนาวแท้หน่อยเพื่อหลอกลูกค้าว่าเราใช้มะนาวจริง
แห่
แต่ว่ามะนาวนั้นก็มะนาวจริงแต่ว่าแค่แช่ฟิตไว้นานกลิ่นมันจะหายผมว่าสัก2ซี่พอ โคตรอร่อยผมบอกให้คุณเอ้ยมาขึ้นเตาเลยนี่เตาอยู่นี่เลย โคตรน่ากินคุณ เดี๋ยวพริกแห้งโรยหน่อยจบ ไป2เมนูแล้วนะ
เออ
ง่ายไหม
เร็วมาก
อย่างไวแต่จริงๆมันใช้สะดวกจริงนะ
อืม
แกะซองปุ๊บลงเลยแล้วก็จริงๆเขาขายตาม MAKRO เนี่ยนะร้านอาหารแม่งใช้เยอะเหมือนกันคือหมายถึงว่าร้านอาหารไทยก็ใช้ได้ป่ะข้าวต้มก็ได้อยู่นะ
ใช่ อาหารป่าก็ได้
ริมนงริมน้ำอาหารป่าใช้ได้หมดจริงๆผมว่ามันสะดวกสบายมีโอกาสเพิ่มเมนูที่ร้านเหมือนกันนะเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นยังไงนะตอนนี้เราใช้อีกแบบหนึ่งเมื่อกี้เราใช้แบบว่าลวกจิ้มไป2เมนู
อ่า
ตอนนี้เขาบอกว่ามีสไลด์ติดหนังหนาขึ้นมาหน่อยนึง น่าจะเอาไปทอดดีกว่า
อืม
แต่เรื่องด้วยที่ว่ามันไม่ได้หนามากผมจะชุบแป้งนิดนึง ให้ความจุยซี่มันยังอยู่
เพิ่มมูลค่า
อันนี้ผัดชานี่เคยสอนไปแล้วใช่ไหมแต่เทคนิคหลักๆเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นเครื่องผัดชาเครื่องนี้มีอะไรมั่งเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูนะมีกระเทียมไทย
ใช่
นะพริกขี้หนูแดงพริกแห้ง หอมแดงฮะตะไคร้กระชายตำรวมกันใส่ชูรสนิดนึง
มา
ใส่รสตั้งแต่แรกเลยจะได้อร่อยอ่ะมาทอดก่อนทอดปลาก่อน
อ่า ปลาหายไปเลยว่ะ
ปลาหายเลยน้ำมันไม่ดำนะมันมืดเฉย
อ๋อโอเค
น้ำมันเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้ววันพระกับวันพุธ หยอกหยอกเปลี่ยนทุกวันนะครับคือจริงๆอ่ะถ้าเนื้อปลาหนานะผมจะไม่ชุบแป้งเพราะข้างในนั้นจะจุยซี่อยู่แต่ถ้าเนื้อปลาบางชุบแป้งนิดนึงให้มันซับความชื้นไว้ เรียบร้อยครับโอ้โห จริงๆทอดนี้ราดน้ำปลาก็โอเคนะ พูดถึงนะ แต่เราผัดชาดีกว่าลุยเลยมาครับเทคนิคผมนะ ผมใส่พริกแกงแดงไปนิดเดียวนะคุณดูนะนิดเดียวนะพริกแกงแดงนิดเดียวพอโกงหน่อย เอา curve มันโกงหน่อยนะ เสร็จแล้วค่อยใส่เพจที่เราตำไว้ โอเคไหม ใส่เข้าไปเยอะเปล่าปลาไม่เยอะอึ๊ด
เยอะ
คืนหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ผัดเลย ผัดให้หอมเลยนะ ไม่ต้องรีบมากเดี๋ยวพริกแกงไหม้นะผัดแบบ สบายๆพอเริ่มหอมเริ่มอะไรแล้ว ใส่น้ำซุปไปนิดนึงได้ เดี๋ยวไหม้ มาเราใส่มะเขือเครื่องผัดฉ่านะใส่เยอะหน่อยพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าขาดไม่ได้เลยคือกระชายใส่เยอะหน่อยผัดฉ่าต้องเผ็ดร้อนนะ ไป ทีนี้ผัดฉ่าต้องอาศัยการ reduce นะเพื่อให้มันเข้มข้นหน่อย ตัวพริกแกงเนี่ยนะ ใส่น้ำซุปไป เพื่อใส่น้ำซุปไปแล้วคุณปรุงสบายๆ ปลาอย่าเพิ่งใส่เพราะเราทอดแล้วเดี๋ยวมันไม่กรอบ ปรุงรสผัดฉ่ายังไงครับ มันจะปรุงง่ายมากเพราะอะไรรู้ไหม มีซอสผัดอเนกประสงค์อีกแล้ว tie-in นะ
เอาอีกแล้ว
tie-in อีกทีนึงรสเล่นนะแจกหมดแล้วไปดูเอาในช่องแล้วกันนะผมใส่ก่อน1ช้อน เราต้องค่อยๆปรุงเดี๋ยวมันเค็มมา ผัดฉ่าเนี่ยอาศัยรสจัดใช่ไหมเวลาคุณกินรสมันจะแบบเค็มเผ็ด
ใช่รถโดด
ต้องเติมน้ำปลานิดนึง น้ำปลาเล็กน้อย ฝาเขียวเล็กน้อยพริกไทยนิดนึง แล้วก็ชูรสขาดไม่ได้ ช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่งโอเคอะ มาใส่ลงไป ที่ผมไม่ผัดเพราะอะไร เพราะผมอยากให้มะเขือมันสุก มะเขือมันสุกยากนิดนึงนะ ทีนี้เราชิมรสนิดนึงได้ โคตรหนัวขออีกนิดนึง ครึ่งช้อน กับน้ำตาลนิดนึงตัดรส น้ำตาลเล็กน้อยนะ พอละ อร่อยละ ทำง่ายมาก รสชาตินี่นะเผ็ดร้อนสะใจถ้านวดเราอยากให้ปลาเนี่ยมันกรอบอยู่ใช่ไหมเราลงตรงนี้ก่อนหัวระพาฉีกลงไป ให้สลดนิดนึง ตัวปลาขออนุญาตนะลงไป แล้วทำอย่างเร็วแล้วปลาจะได้ยังกรอบอยู่นะ เร่งไฟ คนเฉยๆเดี๋ยวปลาแตกหมด เหล้าจีนใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ผมว่ารสชาติตอนนี้อร่อยแล้วแต่ผมไม่ใส่ละ เรียบร้อยครับผม ปลากดหลวงผัดฉ่า โอ้โห โคตรน่ากิน โอ้โหเป็นไงทำอย่างเร็วไหม
รวดเร็วมาก
3 เมนูฮิตนะผมบอกว่าจากปลากดหลวงนะจริงๆนี่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะลับปะ
ก็รับนะ
คุณเคยเห็นปะ
ไม่ค่อยเจอทำแบบเนี้ย
คุณไม่ค่อยเคยเห็นนะ
อืม
เห็นเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าแรกกับเจ้าเดียวนะไม่รู้จริงป่ะนะน่าจะจริงแล้วที่มาทำแบบนี้นะทำเป็นแพ็คนี้นะนี่คุณดูปลาลวกของผมความฉ่ำวาวจากน้ำมันนะ มีกระเทียมเจียวมีการแช่น้ำซุปแล้วยังมีน้ำซอสราดข้างบนอีกทีหนึ่งนะ อ่ะดู กินกับซีฟู้ด
ซีฟู้ด
หมักเขาให้ การันตีความอร่อยได้เลย จากประสบการณ์ที่ทำมานานไปครับ เฉียบ
มีคาวไหม
ต้องบอกอย่างนี้นะผมพูดตรงๆว่าคาวไม่มีแต่กลิ่นเฉพาะของปลาแม่น้ำ
ใช่ใช่พวกปลาหนัง
มันมีอยู่แล้วนะซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรเทคนิคเรามากมายเนี่ยกลบกลิ่นเยอะด้วยนะครับผมอร่อยเนื้อปลาเนี่ยนุ่มกินง่ายหนังลื่นมาดูต้มยำไหมต้มยำแอบ เขาเรียกว่านะแอบไม่ร้อนแล้วนิดนึง ดูสิว่าเป็นไง เปรี้ยวเค็มไม่มีหวานอร่อยมากถ้าได้กินตอนร้อนเนี่ยจะฟินมากเลยนะ มาดูปลาว่าจะคาวไหมเมื่อกี้เราพิสูจน์ใช่ไหม ว่าปลาเนี่ยถ้าไม่ลวกเนี่ย ใส่ต้มยำเลยจะคาวไหมมาดูครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลยสดชื่นว่ะ
ขาดข้าวนะ
รสชาตินี้โอเคเลยอ่ะ อยากกินข้าวเลยตอนนี้ มาดูของปลาผัดฉ่าแล้วนะอันนี้จะฟินสุดเพราะทำเสร็จเมื่อกี้น่ายังร้อนอยู่ผัดฉ่าเวลากินเนี่ยนะมันต้องกินกับเครื่องที่เป็นแบบพวกกระชงกระชายอย่างเงี้ย ไปครับ ชนะเลิศบอกเลยความเผ็ดร้อน texture รสชาติ ผัดฉ่าวันนี้ครับ10 เต็ม 10ครับผม เพิ่งเอาข้าวมาให้นะไม่ทันแล้ว <laughs> หมูผัดชาสูตรนี้โอเคเลยเผ็ดมากแต่ว่ากลิ่นหอมมาก3เมนูนี้คุณเอาเพิ่มเมนูที่ร้านได้เลยนะ
อืม
เมนูยอดฮิตของไซส์ที่เป็นปลาแม่น้ำแล้วกันทอดน้ำปลาน่าจะได้นะทอดน้ำปลาทอดสมุนไพรยำอย่างเงี้ยนะ
จริง ทำได้หลายอย่างนะ
ทำหลายอย่าง item ลับอีกอย่างหนึ่งนะที่เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะถามผมนะผมเพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกันว่ามีปลาแม่น้ำเนี่ยที่พร้อมใช้อย่างเงี้ยอยู่ใน MAKRO ด้วยวันดีคืนดีวันนี้คุณอยากกินแบบต้มยำปลาแม่น้ำเว้ยผมว่าอันนี้ตอบโจทย์นะราคาสมเหตุสมผลแพ็คเท่านี้แพ็คใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะที่เป็นตัวของลวกจิ้มเนี่ยลวกจิ้มเนี่ยนะ195 บาทครึ่งกิโล
อืม
ก็โอเคนะ
อืม
ส่วนถ้าเป็นสไลด์ติดหนังชิ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยเหลือ185 บาทราคาเนี่ยเอาง่ายว่า1จานเนี่ยเขาเรียกว่า1แพ็คเนี่ยผมทำได้ประมาณสัก3จาน
อืม
อย่างอันเนี้ยก็ยังเหลืออยู่3จานก็ตกจานเท่าไหร่เอง70-80 บาท
อืม
ก็โอเคนะไม่ต้องขับรถออกไปร้านอาหารป่าต่างๆเยี่ยมเลยมีขายที่เดียวนะครับที่ MAKRO ใครอยากกินก็ลองไปตำมาดูนะ แต่รสชาติมันเผ็ดมากอะอยากให้กินแบบรสชาติเผ็ดร้อนน่ากินเป็นกับแกล้มเนี่ยเมนูนี้กับแกล้มเลย จบวันอย่างสวยงามเหมือนเดิมนะครับนี่พบค่ำแล้วได้เวลาลมอันร่มรื่นเขาเรียกไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ววันนี้กินปลาสุขภาพดีเว้ย แก้วแรกของวันนี้มันสดชื่นจริงๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับผมอย่าลืมนะ ปลากดหลวงตาฟิตคลับ เจอกันคลิปหน้าครับ